สวัสดีครับ Sales Tai Honda หน้า Saveone นะครับวันนี้พบต่ายอีกแล้วครับกับการรีวิวรถ ซึ่งวันนี้นะครับต่ายจะเป็นการพรีวิว Honda City ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับและตัวที่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร VTEC Turbo ครับซึ่งตัว Turbo เนี่ยครับจะมีการปรับเกรดรุ่นนิดนึงก็คือก่อนหน้าเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เกรดรุ่นเนาะตัวนี้นะครับ Turbo เนี่ยที่เปิดตัวมาใหม่จะเหลือแค่ 3 เกรดรุ่นนั่นเองจะเหลือเป็นรุ่น V รุ่น SV และก็รุ่น RS นะครับสำหรับที่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นสีเทาเมทิเออรอยราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้ราคาที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างและ New Honda City เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยสำหรับด้านหน้านะครับกระจังหน้ามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนาะบอกก่อนหน้าเนี่ยกระจังหน้าเขาก็จะเป็นเหมือนสีดำทึบๆอย่างนี้เนาะทั้งอันเลยนะครับตัวเนี้ยก็จะมีเพิ่มแผงรังผึ้งนะครับเพิ่มเติมกว้างขึ้นมานั่นเองเนาะด้านหน้าก็จะมีโลโก้ S เช่นเคยครับสำหรับตัว RS นะครับก็จะเป็นไฟแบบ Full LED นะครับไม่ว่าจะเป็น Daytime Running Light ไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับที่มีดีไซน์เพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือชายล่างด้านนี้ตรงนี้ เห็นไหมครับเขาจะมีแหลมๆยื่นออกมาแบบนี้นะครับเพิ่มเติมในความของสปอร์ตนั่นเอง กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำเนาะสำหรับรุ่น RS นะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำล้อนะครับเป็นขนาด 16 ลิตร16 นิ้วเหมือนเดิมเลยนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงลายดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรก ตรงนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านบนเสาอากาศครีบฉลามสำหรับรุ่น RS ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็จะเป็นสีดำนะครับแต่อันนี้มันค่อนข้างกลืนกันนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวรถสีเทากับไอตัวสีดำเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับสีดำอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานก็จะเป็นเฉพาะของรุ่น RS นะครับ ไฟท้ายเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็น ดรัมเบรกนั่นเองนะครับยังไม่ใช่ดิสเบรกนะ เดี๋ยวไปดูดีไซน์ด้านท้ายกันต่อเลยดีกว่านะครับ ดีไซน์ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือ ชายกันชนด้านล่างนะครับก่อนหน้านี้ ชายกันชนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ แค่ตรงกลางใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ดีไซน์ใหม่ก็คือจะเป็นซ้ายกับขวานั่นเองนะครับจะไม่ใช่ตรงกลางแล้ว โอเค ลักษณะรอบคันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Honda City Turbo นี้นะครับ Minor Change เนี่ยยังใช้เครื่องยนต์แบบเดิมนะครับ นั่นก็คือ 1.0 ลิตร VTEC Turbo ครับ แรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้าครับ แล้วก็แรงบิด 173 นิวตันเมตร การประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 23.8 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ และรองรับน้ำมันได้สูงสุดที่ E20 นะครับ โอเค ดีไซน์ด้านนอกนะครับที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาเราก็ได้เห็นไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีปรับเปลี่ยนด้านหน้าด้านหลังและใส่สเกิร์ตข้างมานั่นเอง รีโมทของเขานะครับลักษณะใกล้เคียงกับตัวเดิมเลยแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นไหมว่าเขาจะมีปุ่มกดเพิ่มเติมนั่นก็คือปุ่มสตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับสำหรับสตาร์ทรถด้วยรีโมทเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่น eHEV เนาะตัวเทอร์โบนะครับจะต้องสตาร์ทด้วย Honda Connect เพียงเท่านั้นแต่ตัวนี้นะครับก็จะมีการใส่เพิ่มเติมเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสตาร์ทรถด้วยรีโมทซึ่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทเนี่ยมันดียังไงก็คือในกรณีที่เราไปจอดที่ปั๊มน้ำมันนะครับแดดมันร้อนจัดๆเนาะอย่างเช่นเราไปซื้อกาแฟอเมซอนอย่างเงี้ยครับแล้วเราจอดรถตากแดดไว้รถมันค่อนข้างร้อนนะครับแล้วเราต้องการกลับมาที่รถอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ต้องการให้ตัวเราร้อนเนี่ยก็สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทค้างไว้นะครับซึ่งมันสามารถสตาร์ทได้อยู่ประมาณ10นาทีนะครับและสตาร์ทได้ทั้งหมด2ครั้งนั่นเองเนาะ วิธีการสตาร์ทรถด้วยรีโมทก็คือเหมือน Honda Civic เลยนะครับก็คือกดล็อกแล้วก็กดปุ่มไอตัวตรงเนี้ยครับ ค้าง3วินะครับเขาก็จะ สตาร์ทรถให้นั่นเอง ดีไซน์รอบคันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงดูห้องโดยสารตอนท้ายกันต่อเลยดีกว่านะครับ เช่นเคยครับสำหรับ Honda City นะครับก็จะมีปุ่มยางๆด้านท้ายสามารถกดและเปิดฝากระโปรงท้ายได้เลยด้านหลังนะครับความจุเนี่ยสามารถจุได้สูงถึง468ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาดูกันต่อเลยดีกว่าเนาะว่าเขาจะมีเป็น โอเคสำหรับตัวเทอร์โบนะครับก็ยังมียางอะไหล่ให้นะแล้วก็จะมีเซตแม่แรงตรงนี้ให้นะครับจะเก็บให้เรียบร้อยตรงนี้เลย เดี๋ยวไปต่อภายในกันต่อเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะครับ ลักษณะแผงด้านหลังก็จะเหมือนตัวเก่าเลยนะครับแล้วก็จะมีการเดินด้ายแดงให้แบบนี้นะครับสำหรับตัว RS นะ ที่เท้าแขนด้านหลังนะครับด้านบนจะมีที่ใส่สมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น power outlet ให้2จุดครับ คล้ายๆตัวเดิมเลยครับภายในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อด้านหน้ากันต่อเลยดีกว่านะครับตัวนี้แต่ได้สตาร์ทรถทิ้งไว้เนาะก็จะพาลูกค้าดูไฟรอบคันด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมไหมสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ แผงด้านข้างนะครับก็จะเป็นเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลย พวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับมาตรวัดก็เหมือนจะมีความแตกต่างนั่นเองเพราะว่ามาตรวัดเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือน WRV หรือ BRV นั่นเองนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจอตรงกลางเนี่ยครับก็จะใหญ่ขึ้นนะครับจะเป็นขนาดจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วเนาะซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นจอแค่มีลักษณะแสดงผลคือสีขาวและสี background สีดำตัวหนังสือสีขาวใช่ไหมครับแต่ตอนนี้สังเกตดูดีๆ ตัวหน้าจอก็จะมีการแสดงสีให้เพิ่มเติมด้วยนะครับก็จะมีเป็นสีส้มๆในการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสีเขียวให้ด้วยเนาะแล้วก็จะมีสีแดงแบบนี้ให้ด้วยนั่นเองนะครับการปรับหน้าจอนะครับสามารถปรับได้ที่ไหนนะครับสามารถปรับก่อนหน้าเนี้เราจะปรับหน้าจอเป็นก้านหรือไม่ก็จะเป็นปุ่มตรงนี้เนาะสำหรับ Honda City Turbo แต่ตอนเนี้ย City Turbo เนี่ยปุ่มตัวนี้เอาไว้เพียงแค่ ลดแสงไฟหรือเพิ่มแสงไฟนั่นเองเห็นไหมเขาจะมีแค่บวกกับลบนะครับ ถ้ามันค่อนข้างแสบตามากๆเราก็กดลบได้เลยนะครับกรณีที่เราขับขี่ในช่วงกลางคืน คราวนี้ปุ่มตรงนี้หน้าจอตรงนี้เราสามารถปรับตรงไหนได้นะครับ ก็คือปรับตรงนี้เลยเหมือนคล้ายๆกับตัว eHEV นั่นเองนะครับ มันเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะไม่มีก้านอะไรรกตาตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย จะเป็นการตั้งค่าอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไป อันนี้ก็จะเป็น Sensing เอ๊ะ ตัวเทอร์โบมี Sensing ด้วยเหรอ ใช่ครับสำหรับตัว New City เนี่ยมี Honda Sensing ให้ด้วยกันทั้งหมดทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัวเริ่มต้น จนไปถึงตัว eHEV ตัว S นะครับ มี Honda Sensing ด้วยกันทั้งหมดเลย และ Honda Sensing นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 6 ระบบเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงไต่ขึ้นหน้าจอให้ตรงนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆ 10,000 บาทที่ต่ายแจ้งไปว่ามันเพิ่มอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างเนาะเดี๋ยวยังไงก็ท้ายคลิปต่ายมาสรุปรวมอีกทีนึงเนาะว่า 10,000 บาทที่เพิ่มเติมขึ้นมามีอะไรบ้าง หน้าจอนะครับยังเป็นขนาดเท่าเดิมเลยนั่นก็คือขนาด 8 นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นจอพร้อมกล้องมองหลัง กล้องมองหลังแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะใช้กล้องมองหลังนะครับ ก็เพียงแค่ดันมาที่เกียร์ R นะครับ แล้วก็ภาพจากกล้องมองหลังก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เลย ก็สามารถดูได้ 3 มุมเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะพิเศษเพิ่มเติมกว่าเดิมนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหม Honda นะครับได้มีการปรับฟังก์ชันของหน้าจอตัวนี้ให้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับ ได้ยินไม่ผิดนะ สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ และเห็นขอบด้านล่างตัวนี้ไหม ก็จะมีการดีไซน์ภายในเพิ่มเติมให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กระจกมองหลังนะครับก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ แล้วก็จะมีไฟอ่านแผนที่สำหรับตัว RS นะครับแผงด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยให้อารมณ์สปอร์ตมากๆโอเค ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแอร์นะครับก็เป็นแบบออโต้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยว่าเขาจะมีฮีเตอร์ไหมนะครับ ขออนุญาตหมุนก่อน สูงสุดที่ 28 แปลว่ารถคันนี้ยังไม่มีฮีเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีการปรับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมี USB ให้ 2 พอร์ต แล้วก็พอร์ตด้านล่างเอาไว้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto พอร์ตด้านบนเอาไว้ชาร์จแบตเพียงเท่านั้นนะครับ เกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S นะครับ มีปุ่มเปิดปิด Idle Stop แล้วก็ Econ Mode ครับ เบรกมือนะครับยังเป็นเบรกมือแบบก้านอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะ คร่าวๆลักษณะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ New Honda City Turbo ตัว RS นั่นเองเนาะ 10,000 บาทที่มีเพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ 1 เลยนะครับจากดีไซน์ด้านนอกนั่นก็คือจะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ 2 ฝั่งจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ 2ใต้กันชนเนี่ยค่ะแผงใต้กันชนเนี่ยหน้าและหลังมีการตกแต่งเพิ่มเติมให้มันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ 3 เราสามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทด้วยกุญแจได้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้สะดวกมากๆหลายๆคน request ตอนนี้ Honda จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 4 นะครับจอวิทยุตัวเนี้ยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบเสียบสายอันนั้นก็ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่แล้วนะอันนี้สะดวกสบายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับใช้แบบไร้สายได้เลยนะครับแล้วก็ 5 อันนี้สำคัญสุดๆเลยก็คือมี Honda Sensing ติดตั้งมาให้ทุกเกรดรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญ เบาะสำหรับตัว RS นะครับไม่ใช่แบบหนังกลับแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นแบบหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ Honda ได้มีการปรับเปลี่ยนตามเสียงเรียกร้องของลูกค้าเนาะเพราะก่อนหน้านี้ตัวก่อน Minor เนี่ยจะเป็นแบบเบาะหนังกลับลูกค้าหลายๆท่านไม่ชอบก็เลือกกลับไปซื้อตัว SV กันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยก็มีเนาะ อันนี้ก็จะ Honda ได้มีการปรับเปลี่ยนตามเสียงเรียกร้องของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับโอเควันนี้ต่ายรีวิวเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วต่ายได้มีการส่งมอบเดี๋ยวยังไงก็จะรีวิวตามการส่งมอบนะว่าได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างและการใช้งานแต่ละอย่างใช้งานยังไงนะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ต่ายเชื่อว่าน่าจะเป็นจุด น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนั่นก็คือ eHEV ตัว SV ที่ราคา 769,000 บาทตัวนั้นน่ะสำหรับตัวต่ายเองแต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับและก็น่าจะเป็นรุ่นที่อีกหลายๆคนเนี่ยต้องการหรือต้อง เป็นรุ่นที่หลายๆคนเล็งไว้แน่ๆเลยรวมถึงต่ายเองอีกคนนึงก็เล็งไว้เหมือนกันเพราะว่าเป็นรุ่นที่ได้เครื่องยนต์ไฮบริดและราคาไม่ถึง 800,000 เนาะค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเดี๋ยวถ้ามีรถมาลงยังไงนะครับแต่จะรีวิวให้อีกทีนึงวันนี้แต่ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ถ้าต้องการสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงทิ้ง ข้อความไว้ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอันไหนต่ายสามารถตอบได้ต่ายก็จะรีบตอบเลยทันทีถ้าไหนต่ายตอบไม่ได้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสมีเป็นคลิปรีวิวอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวต่ายก็จะรีวิวคำถามที่ลูกค้าได้ถามไว้ให้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ